เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเหล่าเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมๆกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย จากเรา
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมี ค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน และเวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงศาสตร์แม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินได้เป็นสาวพวกกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคเด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ละยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่ตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะ so hurt so hurt
วันวันๆไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอจะเอายังไง น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูอยากได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้โบะขาวแบบเนี้ยอยากได้ ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้ ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้ นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ This is the sound from Thailand
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีปรีดาดาราพลหรือครูเอกนะครับ สำหรับนักเรียนที่จบปีการศึกษานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอให้นักเรียนที่จบไปนะครับ ทุกคนประสบความสำเร็จ ตั้งใจเรียนและเป็นที่พึ่งพาของพ่อของแม่ในอนาคต ทำสิ่งใดก็ฝากข้อคิดแค่ข้อหนึ่งนะครับ สิ่งไหนที่ดีให้ทำ สิ่งไหนที่ควรทำ ให้ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับ
แอนแอนแอนสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ครูอภิรัตน์โยธาริศนะครับ ครูตุ้ยนะครับ ก็ยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่สำเร็จการศึกษานะครับ อ่าเราจะต้องออกไปสู่กับโลกกว้างนะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ หมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ และสุดท้าย ต้อง มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับเด็กๆหนองปลาดุก คุณครูก้องหน้าคนยืนนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับตั้งแต่อนุบาลยันมัธยมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนของเรานะครับ ที่เรียนจบนะครับ ชั้นป หก ชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับและกว่าจะจบนะครับหลายๆคนก็ทุลักทุเลนะครับ เพื่อนไปตามครูไปตามหรือผู้ปกครองขยันขยอให้มาโรงเรียนนะครับ ก็เกือบหลุดจากโรงเรียนก็มีนะครับ แต่สุดท้ายพวกเธอก็ทำได้ก็ขอชื่นชมยินดีนะครับ ในความพยายามของพวกเธอ และขอให้พยายามต่อๆไปในปีปีนี้ปีหน้า และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายอภินันทวุฒิชัยการนะครับครูโรงเรียนบ้านหนองปลาดุกนะครับได้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็ อยากแสดงความยินดีกับลูกๆอนุบาลสามแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับและก็ที่สำคัญสิ่งที่อยากฝากเอาไว้นะครับไม่ว่านักเรียนจะเรียนต่อที่นี่ต่อนะครับไม่ว่าอนุบาลหรือประถมศึกษาชั้นปีที่หกนะครับแล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วขอให้มีความตั้งใจมีความเชื่อมั่นในตนเองและที่สำคัญ ครูขอฝากเอาไว้ว่าให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับผม
สวัสดีครับ ครูเบลนะครับ ก็คือจะฝาก เด็กนักเรียนนะครับ ที่กำลังจะจบนะครับ ที่จบไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เด็กนักเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ที่ศึกษาต่อนะครับ เก็บเกี่ยวความรู้นะครับ ประสบการณ์ต่างๆ ที่เรารับจากหนองปลาดุกนะครับ เก็บเกี่ยว ไปในใช้นะครับ ไปใช้นะครับ ใน อนาคตข้างหน้าหรือว่า สิ่งที่เราจะเจอเผชิญใหม่นะครับ ในโลกข้างหน้าและ โรงเรียนที่เราจะเดินทางต่อนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาไปคุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีอนาคตที่สดใสนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับอ่าครูแก่นนะลูก อ่าในช่วงที่พวกเราสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะครูก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับลูกอ่าขอให้ทุกคนโชคดีตามล่าหาความฝันให้ได้ ขอให้ประสบความสำเร็จสู้ๆ